นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ครอบครัวของยายทิ้งกับตาชายเนี่ย มันแสนที่จะยากจน แกมีลูกสองคนเป็นผู้ชายคนผู้หญิงคน ต่างก็มีลูกมีผัวมีเมียกันแล้วก็ไปหากินทำงานก่อสร้างเสร็จแล้วก็เอาลูกมาฝากยายทิ้งกับตาชายไว้ทั้งหมดสี่คน ของลูกสาวสองลูกชายสอง บอกว่าทำงานแล้วจะส่งเงินมาให้ ตอนแรกๆลูกสาวก็ส่งเงินมาให้ทุกเดือนตอนที่ลูกยังอ่อน ต่อมาลูกสาวก็บอกก็เลิกกับผัวแล้วก็ต้องทำงานส่งลูกคนเดียว พ่อเด็กไม่สนใจ ส่วนลูกชายก็ส่งดีตอนแรกเหมือนกัน นะ ต่อมาก็ไม่ส่ง ยายทิ้งก็จะคอยดูหลาน ส่วนตาชายก็จะไปเก็บของเก่าบ้าง ตกเย็นก็มาสานแหไว้ขาย สองสามปีหลังนี่ลูกชายบอกจะไปลงเรือตังเก ลูกสะใภ้ก็ไปมีผัวใหม่ ลูกชายก็เลยหายเงียบไปไม่ส่งเงินไม่มีวี่แววที่จะกลับมาด้วย ส่วนลูกสาวก็ไม่เคยส่งเงินมาเลย สามปีแล้วที่อยู่กันอย่างอดอดอยากอยากเด็กๆก็ไม่ได้เรียนหนังสือ ไอ้เปียนะอายุเจ็ดขวบไอ้เปรี้ยวหกขวบอันนี้เป็นลูกของลูกสาว อ่า แล้วก็ยังมีไอ้จอมกับสมใจซึ่งเป็นผู้หญิงคนเดียว ทั้งสองคนหลังนี่เป็นของลูกชายอ่า อายุก็ไล่เลี่ยกัน สมใจนั้นอายุประมาณห้าขวบ ช่วงนี้ยายทิ้งต้องออกหาของเก่าช่วยตาชายขาย ได้เงินก็ซื้อข้าววันละโลสองโลก็ไม่พอจะให้หลานกินครบสามมื้อ จะมีก็แต่มื้อเย็นที่จะได้กินอิ่ม ถ้าเหลือข้าวก้นหม้อก็จะได้กินกันคนละคำสองคำเย็นนี้สองตายายได้ข้าวมาสองโล กับไข่พะโล้ถุงหนึ่งที่ขอน้ำเขาเยอะๆยายทิ้งหุงข้าวเสร็จก็แบ่งไข่พะโล้กับตาชายคนละครึ่งลูก เพราะคิดว่า ตัวกับผัวนี่ต้องมีแรงหาเลี้ยงหลานสองคนก็เลยกินซะลูกหนึ่ง ก็ยังมีไข่เหลืออีกใบเดียว ส่วนหมูนั้นไม่มีหรอกเพราะเงินไม่มีพอที่จะซื้อได้เต็มที่ก็เลยขอน้ำอ่าแล้วก็เอาไข่มาสองฟอง ยายก็ตักข้าวใส่จานให้หลานคนละจานแยกไปกินอีกวงหนึ่ง มีไข่อยู่ฟองเดียว เด็กๆก็ตักน้ำพะโล้ราดข้าวทุกคนก็ใช้ช้อนกดลงไปที่ไข่ แต่ไข่มันแข็งก็กลิ้งไปกลิ้งมาในชาม ไอ้เปรี้ยวก็เลยตักไข่ทั้งลูกใส่ปากตัวเองอมไปทั้งลูกเลย ไอ้เปียกับไอ้จอมเห็นอย่างนั้นก็ไม่พอใจไอ้เปียต่อยเปรี้ยงไปที่แก้มของไอ้เปรี้ยวไข่กระเด็นออกจากปากกระเด็นตกน้ำคลำที่อยู่ใต้ถุนกระต๊อบไป ไอ้จอมก็ลุกขึ้นถีบไอ้เปรี้ยว ก็เลยชกต่อยวางมวยกันจนชามข้าวนี่หกเกลื่อนหมด สมใจเนี่ยไปนั่งร้องไห้อยู่ติดข้างฝาตาชายก็ถือไม้เรียวที่เหลาเหน็บไว้บนหลังคาออกมามึงตีกันทำไมไอ้หายข้าวปลาไม่ต้องแดกกันนะหกหมดแล้วยายทิ้งก็เข้ามาห้ามอ่า ตาชายก็ถามว่าใครหาเรื่องก่อนฮะ ไอ้เปรี้ยวก็บอกว่าไอ้เปียมันต่อยหนูก่อน มึงต่อยมันทำไมฮะ ฮะก็มันเอาไข่ไปกินคนเดียวไม่แบ่งใครนะไอ้เปียมันว่างั้นอ้าวเอ็งทำไมทำนิสัยแบบนี้ล่ะไอ้เปรี้ยวทำไมถึงไม่แบ่งกัน ก็ไข่มันเหนียวอ่ะ ตักไม่ออกกันหนูรำคาญก็เลยตักใส่ปากแต่ไอ้เปียมันต่อยหนูจนไข่ตกใต้ถุนไปแล้ว ตาชายก็ตีหลานไม่ลงนึกสังเวชอยู่ในใจว่าโอ้ทำไมถึงได้เกิดมาลำบากยากแค้นอย่างนี้ ยายทิ้งก็พาสมใจไปอาบน้ำล้างขี้มูกขี้ตาให้สะอาดสะอ้านแล้วปลอบให้หยุดร้อง อยู่มาไม่นานก็มีครอบครัวหนึ่งมาปลูกบ้านใหม่อยู่ไม่ห่าง เป็นบ้านหลังใหญ่ พอเขาปลูกบ้านเสร็จก็มียายแก่ๆคนหนึ่ง แล้วก็มีพ่อแม่แล้วก็ลูกสาววัยสามขวบคนหนึ่งมาอยู่ ไอ้เปรี้ยวก็แอบมองเด็กผู้หญิงคนนี้แต่งตัวสวยนุ่งกระโปรงอุ้มตุ๊กตา ยายก็คอยป้อนข้าวป้อนขนม แต่เด็กน้อยก็ไม่ค่อยอยากจะกิน ยายต้องหลอกล่อสารพัดไอ้เปรี้ยวก็คิดในใจอุ้ยเป็นกูหน่อยไม่ได้จะซัดให้เกลี้ยงเลยไม่ต้องให้มาป้อนหรอก ไอ้เปรี้ยวก็แอบกลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกเอื้อก ส่วนพ่อแม่เด็กนะเขาคงขับรถไปทำงาน บ้านเนี้ยเขายังทำไม่เสร็จยังไม่ได้ทำรั้ว ไอ้เปรี้ยวได้ยินว่าวันนี้เป็นวันดี ย้ายเข้ามาอยู่ก่อนทำบุญบ้านเสร็จก็จะต่อรั้วบ้านเลย ในเช้าของวันอาทิตย์ ไอ้เปรี้ยวก็มาแอบมองบ้านนั้นเหมือนเดิมเพราะว่าดูอบอุ่นดี เด็กผู้หญิงคนนั้นก็เล่นอยู่หน้าบ้านบ้างบนระเบียงบ้านบ้างมีของเล่นเยอะแยะ เช้านี้พ่อกับแม่ของเด็ก นำเอาเป็ดไก่เหล้าแล้วก็ผลไม้มีกล้วยมีมะพร้าว แล้วก็ผลไม้อื่นๆอีกสองถาดใหญ่นำมาไหว้ที่ศาลพระภูมิแล้วก็ศาลตายาย เสร็จแล้วสองผัวเมียก็เดินเข้าบ้านไปหลังจากจุดธูปเสร็จ ไอ้เปรี้ยวนี่หัวใจพองโตวิ่งไปบอกไอ้เปียกับไอ้จอมมาดู แล้วก็ให้สมใจรออยู่ที่บ้าน ไอ้เปรี้ยวเอาถุงมาด้วย มันทั้งสามก็ค่อยๆย่องไปที่ศาล เทผลไม้ในถาดใส่ถุงให้ไอ้จอมวิ่งเอาผลไม้ไปก่อน ไอ้เปียไอ้เปรี้ยวเอาเป็ดไก่ไปทั้งสี่ตัวเลย เมื่อเวลาผ่านไปสองผัวเมียเจ้าของบ้านเขาจะออกมาลาของไหว้ไปกิน ก็ต้องตกใจว่าทั้งเป็ดทั้งไก่ส้มองุ่นนี่หายเกลี้ยง นะ พอยายของเขารู้ก็ตะโกนด่าไอ้โจรห้าร้อยไอ้ผีเปรตมันอดอยากมาจากไหนวะถึงได้มาขโมยของไหว้อย่างนี้พ่อกับแม่เด็กก็บอกว่าแม่ช่างมันเถอะคิดว่าทำทานหยุดด่าเถอะ ทางด้านไอ้เปรี้ยวกับพี่น้องก็ยกไก่ทั้งตัวเป็ดทั้งตัวยกขึ้นมากัดกินโดยแบ่งกันกัด ยังมีเป็ดกับไก่อีกอย่างละตัวยังไม่ได้กินไอ้เปรี้ยวก็บอกเก็บไว้ให้ตากับยาย ไอ้เปียก็บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นตากับยายก็รู้สิแล้วพวกเราก็จะโดนตีไหมอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกกูยอมโดนตีพวกมึงบอกว่ากูขโมยคนเดียวก็แล้วกันกินต่อเหอะ เออ อร่อยดีนะเกิดมาไม่เคยกินเลย ไอ้เปรี้ยวมันพูดพร้อมกับฉีกน่องไก่ส่งให้สมใจกิน ทั้งสี่คนก็กินเป็ดกินไก่จนอิ่มแล้วตามด้วยผลไม้ แต่ก็ยังรู้จักเก็บไว้ให้ตากับยาย ตกเย็นยายทิ้งตาชายรู้เรื่องก็ตีไอ้เปรี้ยวไปหลายที ไอ้เปรี้ยวยอมรับแต่เพียงคนเดียว แต่ว่ายายทิ้งก็ห้ามบอกว่าไหนๆมันก็ขโมยมาแล้วก็กินกันนะวะ วันหลังก็อย่าทำอีกก็แล้วกัน เสร็จแล้วยายทิ้งก็ค่อยๆแล่เนื้อไก่และเป็ดไม่กล้าสับกลัวคนจะได้ยิน ตาชายก็หยิบไก่ใส่ปาก มันเป็นกับข้าวที่อร่อยที่สุดยิ่งเนื้อเป็ดพะโล้ด้วยแล้ว ตาชายนี่น้ำตาซึมนะคิดในใจว่าโอ้วาสนาเรา จะได้กินของดีๆทั้งทีก็ต้องขโมยเขากินลักเขากินเออ ยายทิ้งก็มองหน้าตาชายก็พอจะเข้าใจเออจะคิดมากไปทำไมวะตา กินให้มันมีชีวิตรอดไปเถอะ ยายทิ้งก็ปาดน้ำตาเหมือนกัน ตาชายก็สอนหลานๆว่าให้ยอมอดอ่าอย่าไปขโมยใครเขาอีกเขาจับได้เนี่ยถึงขั้นติดคุกติดตารางนี่มันจะยิ่งลำบากหนัก ไอ้เปรี้ยวก็คิดในใจว่ายอมอดอย่างเสือทนนอนเหมือนหมาอย่างนั้นเหรอ เมื่อท้องมันร้องกว่าจะถึงเย็นมันก็ทรมานเหลือเกินบางครั้งหน้ามืดต้องกินน้ำประทังชีวิตไปทั้งวัน ระยะนี้เจ้าเปรี้ยวก็เดินตระเวนไปทั่วเอากระสอบปุ๋ยไปใบหนึ่ง ส่วนน้องอีกสามคนไม่กล้าออกไปไหน ถึงเจ้าเปียจะโตกว่าเพื่อนแต่ว่าเปียก็ตัวเล็กแคะแกรนจะไปรับจ้างใครก็คงไม่ไหว ตากับยายก็บอกให้ดูน้องเจ้าเปียก็เลยต้องอยู่บ้านตามคำสั่งตายายเหมือนกับลูกนกที่ตายายต้องมาป้อนอาหารตอนเย็น บางวันก็ต้องกินข้าวคลุกน้ำปลาเพราะเงินไม่พอซื้อกับข้าว วันนั้นไอ้เปรี้ยวย่องมาขโมยกล้วยที่ร้านกล้วยทอดในหมู่บ้านเจ้าของกำลังวุ่นอยู่กับการทอดกล้วยไม่ได้สนใจเข่งกล้วยข้างหลัง ไอ้เปรี้ยวหยิบกล้วยใส่กระสอบมาสี่หวี แบกกลับบ้านจนหลังแทบหักเพราะตัวมันเล็ก กล้วยเนี่ยยังหามอยู่แต่ด้วยความหิวทั้งสี่คนก็กินหมดไปสองหวีเหลืออีกสองหวีก็เอาผ้าห่มผืนเก่าๆที่มีอยู่คลุมไว้ ไอ้เปรี้ยวออกจากบ้านแต่ละวันก็ภาวนาให้เจอของกิน วันนี้มันเดินลัดเลาะไปตามสวนของชาวบ้านที่อยู่ไกลออกไปก็ไปเจอชมพู่ลูกสีแดงดกเต็มต้น ไอ้เปรี้ยวก็เก็บลูกที่อยู่เตี้ยๆใส่กระสอบ เดินเก็บได้พอประมาณก็ได้ยินเสียงเจ้าของสวนชมพู่เขาตะโกนด่ามาแต่ไกล ใครมาขโมยชมพู่กูวะไอ้เด็กเวรไอ้เปรี้ยววิ่งไม่คิดชีวิตเลย เท้าที่ไม่เคยใส่รองเท้าเหยียบโดนเศษแก้วเลือดอาบ ไอ้เปรี้ยวก็ไม่รู้อ่า วิ่งถึงบ้านโยนกระสอบชมพู่ให้ไอ้เปีย แล้วก็เดินไปเอาน้ำล้างแผลที่ฝ่าเท้าไปหยิบยาเส้นจากถุงใหญ่ที่ตาแบ่งไปสูบวันละนิดวันละหน่อย หยิบเอายาเส้นมาปิดแผลห้ามเลือด ฉีกผ้าคีริ้วมัดแผลไว้ ไอ้เปียก็ถามว่ามึงไปโดนอะไรมาไว้เปรี้ยว ไอ้จอมกับสมใจก็มานั่งล้อมดู เออสงสัยจะโดนเศษขวดบาดช่างมันเถอะมากินชมพู่กันเถอะ ต่างก็นั่งกินชมพู่ที่ไอ้เปรี้ยวขโมยมาด้วยความหิวโหย วันต่อมา เจ้าเปรี้ยวก็ปวดแผล ก็คงอีกหลายวันถึงจะหายก็เลยต้องนอนอยู่กับบ้านโดยที่ไม่ได้บอกยายตา บ่ายโมงทั้งสี่ก็พากันหิวเสียงท้องมันร้องแข่งกัน ไอ้เปรี้ยวก็นอนน้ำตาคลอ นึกถึงเด็กผู้หญิงที่อยู่บ้านที่ตัวเคยขโมยเป็ดไก่ว่าโอ้ชีวิตเขาช่างแสนดี แต่ทำไมบ้านเราถึงต้องจนขนาดนี้ พ่อแม่เรานี่ไปอยู่ไหนกันหมดหนอ ไอ้เปรี้ยวก็แข็งใจลุกขึ้นหยิบกระสอบเดินขากระเพลกออกจากกระต๊อบไป ไอ้เปรี้ยวก็แอบมองไปเรื่อยว่าพอจะมีของกินที่ไหนให้ขโมยบ้าง มันก็ไปเจอบ้านหนึ่งเขาทำปลาช่อนตากแห้งไว้แขวนใส่กระด้งไว้ เขาแขวนกระด้งไว้สองอันมีปลาอยู่เต็มกระด้ง ไอ้เปรี้ยวขึ้นไปยืนบนโอ่งน้ำฝนเอื้อมมือหยิบปลาใส่กระสอบ เหลือไว้ให้เจ้าของบ้านกระด้งหนึ่งเพราะว่า มันแขวนห่างโอ่งน้ำไอ้เปรี้ยวหยิบไม่ถึง พอลงจากโอ่งก็มีหมาเจ้าของบ้านวิ่งมาเห่าทำท่าจะกัด ไอ้เปรี้ยววิ่งหนีหมาก็กระโจนงับน่องไอ้เปรี้ยวอ่า ไม่มีใครมาไล่หมาเพราะเจ้าของบ้านเขาคงจะไม่อยู่ ไอ้เปรี้ยวสู้สุดฤทธิ์เพราะหมาตัวไม่ใหญ่มากนักแต่ตูดก้นเจ้าเปรี้ยวก็โดนหมากัดไปหลายเขี้ยวกว่าจะหลุดออกมาได้กลับบ้านด้วยอาการสะสะบักสะบอม ไอ้เปรี้ยวก็โยนกระสอบปลาเค็มให้ไอ้เปีย แล้วก็ถอดเสื้ออาบน้ำค้นหายาหม่องของยาย ให้สมใจทาตามรอยเขี้ยวหมาที่มันกัด จนไอ้เปรี้ยวระบมไปหมด ที่ฝ่าเท้าก็ยังไม่หาย ส่วนไอ้เจ้าเปียก็ก่อไฟย่างปลาไปดูข้าวในถังก็เห็นมีอยู่ประมาณกำมือเดียว ก็เอามาต้มข้าวต้มใส่น้ำเกือบจะเต็มหม้อ ไอ้เปรี้ยวก็บอกไม่ต้องซ่อนปลาที่เหลือนั่นน่ะ ถ้าตาจะตีก็ให้ตีตัวเองเพียงคนเดียว ทุกคนก็กินปลาย่างกับน้ำข้าวกินอิ่มมาปรากฏว่าไอ้เปรี้ยวไข้ขึ้น ตกเย็นตายายรู้เรื่องว่าไอ้เปรี้ยวขโมยปลาชาวบ้านมาก็ตี ตีทั้งที่ไอ้เปรี้ยวนอนอยู่โดยที่ไม่รู้ว่าไอ้เปรี้ยววัยหกขวบนี่นอนเจ็บอยู่ ไอ้เปียกับไอ้จอมมากอดขาตา บอกว่าไอ้เปรี้ยวมันทนเห็นทุกคนหิวไม่ไหว อ่ามันก็หิวจนปวดท้องก็เลยไปขโมยปลามาแล้วก็โดนหมากัดเท้าก็โดนแก้วบาดมาอย่าตีมันเลย ตาก็บอกว่ามึงอะแสบมากนะไอ้เปรี้ยวสอนไม่จำริเป็นขโมยตั้งแต่เล็กๆตาก็โยนไม้ทิ้งไปแล้วจับตัวไอ้เปรี้ยวปรากฏว่าตัวร้อนจัดไข้ขึ้นสูง ยายทิ้งก็กรอกยาทำใจให้ไอ้เปรี้ยวกินไปครึ่งห่อ แล้วก็บอกกับเจ้าเปรี้ยวว่า ถึงหิวก็ต้องอดทนอย่าไปขโมยเขา โตขึ้นทำงานได้ก็ไม่อดไม่อยากอีกแล้ว ปรากฏว่าไม่กี่วันต่อมายายล้มป่วยนอนสม ตาก็ต้องหาของเก่าคนเดียว ไอ้เปรี้ยวก็ยังเป็นไข้เพราะว่าแผลมันเหมือนจะอักเสบติดเชื้อ ตกเย็นตาถือข้าวมาประมาณสักโลเดียวกับเกลือป่นห่อหนึ่งเสร็จแล้วก็ต้มข้าวต้มโรยเกลือแบ่งกันกิน ตาก็ป้อนข้าวให้ยายทิ้งที่นอนหนาวสั่นน้ำตาไหล มีทำใจอยู่แค่ห่อเดียว ถ้าให้ยายกินไอ้เปรี้ยวก็ไม่มีกินถ้าแบ่งคนคนละครึ่งยามันก็คงจะน้อยไปสำหรับยาย ไอ้เปรี้ยวเห็นตาชายหยิบซองยาขึ้นมาดู ก็รีบบอกตาชายบอกว่าให้ยายกินเถอะ หนูดีขึ้นแล้วล่ะ ยายก็นอนครางทั้งคืน จนเสียงเงียบไปประมาณตีสาม สมใจก็ปวดท้องลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำยังไม่หลับ ตาชัยก็รู้ว่า สมใจท้องเสียก็เลยลุกขึ้นต้มน้ำอุ่นให้สมใจกิน แล้วก็ป้อนยาธาตุที่เหลือก้นขวดตั้งแต่ครั้งไหนไม่รู้อ่าเอาไปป้อนสมใจ อาการสมใจก็ดูแย่ลง ไอ้เปรี้ยวตัวแสบก็ปวดแผลเหลือเกินโดยเฉพาะแผลที่ฝ่าเท้ามันก็แอบร้องโอยโอยโอยเบาๆตาชัยก็ถอนใจเดินไปคลำดูตัวยายว่าไข้ลดหรือยัง ก็ต้องตกใจปรากฏว่ายายนอนนิ่ง ตาชัยเอามือไปอังตรงจมูกก็ไม่มีลมหายใจแล้ว ยายทิ้งตายแล้ว ตาชัยนั่งอึ้งมองดูเมียมองดูหลานที่ป่วยหนักทั้งสองน้ำตาไหลอาบแก้ม ตาไม่ได้โวยวายอะไร รุ่งเช้าพอฟ้าสางตาเดินไปร้านค้า ขอเซ็นยาเบื่อหนูซองหนึ่งน้ำแดงสองขวด ตาเทน้ำแดงที่ยังไม่ได้ใส่น้ำแข็งใส่ขันฉีกยาเบื่อหนูทั้งซองลงไปคน เสร็จแล้วก็เรียกเจ้าเปียกับเจ้าจอมให้กินน้ำขวดคนละครึ่งแก้วพลาสติกใบเก่า เด็กทั้งสองก็รีบรับไปดื่มด้วยความดีใจเสร็จแล้วก็เรียกเปรี้ยวให้ดื่ม บอกจะได้หายป่วยเร็วๆไอ้เปรี้ยวก็ดื่ม สมใจที่นอนหมดแรงอยู่ตาก็จับกรอก ที่เหลือตาก็กินหมด ทุกคนอยู่ในอาการที่ทุรนทุรายอยู่พักใหญ่ก็สิ้นใจ ตาชัยตัดสินใจฆ่ายกครัวเพราะทนความลำบากไม่ไหวยายทิ้งก็มาตายจาก ปิดฉากชีวิตไอ้เปรี้ยวตัวแสบ แล้วก็ชีวิตที่แสนที่จะลำบากยากจน อยากจะเตือนลูกๆที่มีลูกแล้ว ก็เอาไปให้ตาเลี้ยงยายเลี้ยง แล้วไม่ส่งเสีย นะครับ ระวังจะเป็นเหมือนกับเหตุการณ์เรื่องที่อาจารย์ยอดเล่าให้ฟังวันนี้นะครับแล้วท่านจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตทีเดียว บ้านเดิมของคุณสวงนี่อยู่จังหวัดสิงห์บุรี อยู่บ้านนอกมีอาชีพทำนา คุณสวงเป็นลูกชายเพียงคนเดียวมีพี่สาวสามคน พ่อของคุณสวงตายตั้งแต่คุณสวงอายุแปดขวบเพราะว่าป่วยเป็นไข้ป่าตอนเข้าไปตัดไม้ในป่าลึก พ่อล้มป่วยตั้งแต่อยู่ในป่าพอกลับมาถึงบ้านสิบกว่าวันพ่อก็ตาย แม่ก็เลยต้องเลี้ยงดูลูกสามคนเพียงคนเดียวแล้วก็ไม่ยอมแต่งงานใหม่ กระทั่งแก่เฒ่าแล้วก็ถึงแก่กรรมเมื่ออายุแปดสิบสี่ปี ครอบครัวของคุณสวงมีฐานะดีกว่าเพื่อนบ้านเพราะว่ามีที่นาหลายร้อยไร่ มีควายกว่าสิบตัว เนื่องจากปู่ย่าตาทวดเป็นคนขยันขันแข็งมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ไม่มีใครในตระกูลสำมะเลเทเมาหรือว่าเล่นการพนัน ก็เลยรักษาทรัพย์สมบัติแล้วก็ทำให้สมบัติเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆตอนเป็นเด็กอายุ สิบเอ็ด สิบสอง ขวบคุณสวงมีหน้าที่ออกไปเลี้ยงควายในวันหยุดเรียน คือตอนนั้นโรงเรียนเขาเป็นโรงเรียนวัดหยุดวันพระวันเดียว โดยที่ตอนไปก็เอาข้าวห่อไปด้วยบางครั้งแม่ก็จะเอาข้าวตามมาให้อีกรอบในตอนบ่าย เพราะว่าแม่รักและเป็นห่วงคุณสวงมาก พระคุณของแม่มากมายเหลือเกินนะบอกว่าคิดถึง พระคุณของแม่ครั้งใดก็รู้สึกตื้นตันใจทุกครั้ง และตอนเป็นเด็ก คุณสวงก็ไม่เคยทำให้แม่เสียใจเลยก็ว่าได้เพราะว่าไม่เป็นเด็กเกะกะเกเร เวลาไปเลี้ยงควายจะเอาหนังสือเรียนไปท่องไปอ่านด้วยก็ทำให้สอบได้ที่หนึ่งของห้องเรียนตลอดมา วันหนึ่งเป็นวันหยุดเรียน คุณสวงออกไปเลี้ยงควายแต่เช้า ปล่อยควายกินหญ้าริมหนองเสร็จแล้วแกก็ไปดงข่อยบนโคกซึ่งเป็นที่ร่มรื่น เมื่อไปถึงดงข่อยแกก็ตกใจเพราะว่าเจอกับผู้ชายหนวดเครารุงรังคนหนึ่ง ถือปืนพกจ้องมาที่สวง หน้าตาท่าทางของเขาดูน่ากลัวมาก พอเขาเห็น คุณสวงเป็นเด็กก็ทำท่าโล่งอกเอาปืนลงแล้วก็กวักมือให้เข้าไปหา คราวนี้คุณสวงเห็นผู้หญิงอีกคนออกมาจากหลังต้นข่อย ผู้หญิงคนนี้ยังเป็นสาวอยู่ท่าทางตื่นตื่นกลัวกลัว ชายที่มีหนวดเครานี่ก็ซักถามสวงว่าเป็นลูกใครแล้วก็อยู่ที่ไหน สวงก็บอกไปตามความจริงแล้วก็ถามเขาว่า น้าน้าสองคนมาจากไหนอ่ะทำไมถึงมาที่นี่ล่ะครับ เอ็งอย่ารู้เลยวะว่าเรามาจากไหนอ่ะ ไอ้หนู ข้าขอร้องเอ็งสักอย่างหนึ่งนะอย่าบอกใครเป็นอันขาดว่าเจอข้ากับเมียที่นี่ ที่จริงข้าไม่จำเป็นต้องขอร้องเอ็งก็ได้แต่ข้าไม่อยากทำบาปฆ่าเด็กปิดปากไม่ให้ปากโป้ง ฝ่ายหญิงก็บอกว่าพี่พูดอะไรน่ากลัวอย่างนั้นนะนะ เสร็จแล้วผู้หญิงก็มองมาที่ห่อข้าวซึ่งแม่ของสวงจัดเตรียมมาให้ แล้วเธอก็เอ่ยปากขอซื้อห่อข้าว หนูน้าไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้ว น้าขอซื้อข้าวห่อของหนูได้ไหมอ่ะ หนูจะได้เอาเงินไปซื้อขนมอร่อยๆกินเยอะเลยทีเดียว ขายข้าวห่อให้น้าเถอะนะ สวงก็เห็นหน้าผู้หญิงซีดเซียว ริมฝีปากแห้งท่าทางคงจะหิวข้าวจริงๆ ก็เลยบอกว่าไม่ขายหรอกแต่จะให้ฟรีๆเสร็จแล้วสวงก็เอาข้าวห่อให้ชายหญิงคู่นั้นสองคนก็รับข้าวห่อไปแก้ออกแล้วก็แบ่งกันกิน ผู้ชายกินสามสี่คำแล้วก็ให้ผู้หญิงกินจนหมดไม่เหลือสักเม็ดนึง คนที่เป็นผู้หญิงนะก็พูดขอบใจสวงแต่ว่าผู้ชายเงียบเฉย คราวนี้สวงถึงสังเกตเห็นตรงชายโครงมีผ้าขาวม้าพันไว้ แล้วก็มีเลือดซึมออกมาจากผ้าขาวม้า สวงเป็นเด็กก็ถามไปว่าน้าไปโดนอะไรมาถึงได้เลือดออก ผู้ชายหนวดเคราไม่ตอบอะฝ่ายผู้หญิงก็พูดบอกว่าน้าผู้ชายเขาตกต้นไม้ ไม้มันทิ่มเอากำลังจะพากันไปอนามัยอำเภอ แล้วก็บอกว่าน้าผู้ชายนะปวดมากอ่า สวงก็เลยรับอาสาจะไปซื้อยาแก้ปวดเป็นซองๆที่ร้านให้อ่าจะเอาไหม ผู้หญิงก็ให้เงินสวงไปสิบบาทแล้วก็กำชับว่าอย่าบอกใครเป็นอันขาดนะว่าซื้อยามาให้ใคร สวงก็รับปาก เสร็จแล้วสวงก็เดินข้ามทุ่งไปซื้อยาที่ร้านไอโกราคาซองละ สลึงหนึ่ง หมดเงินไปสี่บาทเงินที่เหลือก็ซื้อข้าวผัดอีกสองห่อ แล้วก็เอายาแก้ปวดกับข้าวผัดมาให้ผู้หญิงผู้ชายสองคนนั้น เพราะคิดว่าเขาคงไม่หายหิว คราวนี้ผู้หญิงก็แบ่งข้าวผัดให้สวงกินด้วย แล้วก็สั่งแล้วสั่งอีกว่า เวลากลับบ้านอย่าเล่าเรื่องที่มาพบเขาสองคนให้ใครฟังสวงก็รับคำตอนเย็นสวงต้อนควายกลับบ้านแล้วก็ไปเล่าให้แม่ฟังว่าวันนี้ไปพบใครมาบ้าง จากนั้นก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย กระทั่งเวลาผ่านไปสามเดือน ลูกจ้างทำนาพาควายออกไปกินหญ้าที่ชายทุ่งเช่นเคยเสร็จแล้วถูกโจรเข้าปล้นเอาควายไปทั้งฝูง ลูกจ้างทำนาถูกพวกโจรจับมัดดิ้นไม่หลุด แม่กับพวกอาเห็นมืดค่ำแล้ว ไม่เห็นต้อนควายกลับคอกก็เลยพากันออกไปตาม ถึงได้รู้ว่าควายถูกปล้นก็รีบไปแจ้งความกับกำนันแล้วก็ระดมคนออกตามกันใหญ่ แต่ไม่ได้ผลอะไร ทุกคนในบ้านก็เสียใจกันมากเพราะไม่มีควายก็ทำนาไม่ได้ จะต้องรวบรวมเงินไปซื้อควายมาใหม่อีก หลังจากควายหายได้สี่วันก็มีใครคนหนึ่งเอาจดหมายมาปักไว้ใกล้ๆบ้านของสวง บอกให้ไปตามเอาควายทั้งหมดในดงไม้ทางทิศตะวันตกในจดหมายเขียนไว้ว่า ลูกน้องเสือผิน ไม่รู้ว่าเป็นควาย ของบ้านเด็กชายสวง ก็เลยปล้นเอาควายไปเสือผินขอคืนควายให้ครบทุกตัว แม่ของสวงซักถามสวงใหญ่ว่าทำไมเสือผินถึงได้รู้จักชื่อ อ่า สวงก็เลยต้องเล่าให้แม่ฟังตามความเป็นจริงว่าไปพบชายหญิงแปลกหน้าที่โคกดงข่อยกลางนา คราวนี้พวกอาและลุงกำนันก็บอกว่าผู้ชายมีหนวดมีเคราดกนะต้องเป็นเสือผินแน่ๆเพราะมีข่าวว่าเสือผินเกิดปะทะกับตำรวจระหว่างรอยต่อจังหวัดอ่างทองกับสิงห์บุรี เสือผินถูกยิงบาดเจ็บแต่ก็หนีรอดเงื้อมือตำรวจไปได้พร้อมกับเมียสาว เสือผินกับเมียคงจะกระเซาะกระเซิงหนีมาจนกระทั่งมาพบกับสวงเข้าอย่างบังเอิญ กำนันกับพวกอาและลูกบ้านพากันไปที่ดงไม้ด้านทิศตะวันตกก็พบควายทุกตัวที่ถูกปล้นเอาไปผูกมัดเอาไว้อย่างดีตามที่เสือผินบอกไว้ทุกอย่าง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของสวงในครั้งนั้นแสดงให้เห็นว่าเสือผิน แม้ว่าจะเป็นเสือปล้นโจรร้ายแต่ก็เป็นผู้มีกตัญญูกตเวทีเพียงแค่ได้รับความช่วยเหลือจากเด็กเลี้ยงควายคนหนึ่ง เขาก็ยังสำนึกในบุญคุณไม่รู้ลืมแล้วก็ยังตอบแทนบุญคุณนั้นโดยการคืนควายที่ลูกน้องปล้นเอาไปทันที อีกหนึ่งปีต่อมาเสือผินก็ถูกตำรวจยิงตาย และสำหรับตัวสวง ก็ได้มี วิถีทางของชีวิตเรียบง่ายห่างไกลจากความเดือดร้อนตลอดมานะ สวงบอกว่าเรื่องที่เล่าให้ฟังนี้จะเรียกว่ากระทำกรรมดีแล้วความดีได้สนองตอบให้เห็นทันตาก็คงจะได้ละครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ